ขับรถกลางวันได้ความเป็นส่วนตัวกันร้อนได้ดีกลางคืนนี่ไม่ต้องกลัวนะครับมองเห็นชัดทุกทัศนวิสัยผ่านสัญญาณดิจิตอลทุกชนิดขับกลางคืนปลอดภัยขับกลางวันสบายใจแบบนี้ happy สุดๆครับ สวัสดีครับชื่อมานิตนะครับชื่อเล่นชื่อปั๊บครับอาชีพนะครับทำอีเวนต์ครับเป็นอาชีพที่ต้องใช้รถแล้วก็ออกเดินทางเป็นประจำครับส่วนงานอดิเรกนี่ยิ่งหนักเลยเป็นงานเน้นกิจกรรม outdoor ครับปั่นจักรยานวิ่งนะครับก็ต้องมีการใช้รถในการขับไปสถานที่ต่างๆเป็นประจำครับก่อนเราจะซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยเราศึกษาหาข้อมูลเยอะมากตามไลฟ์สไตล์ในการใช้งานของเราเราอยู่บนรถวันหนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่า4ชั่วโมงหรอกเดินทางไปกลับทำงานไหนจะ activity ต่างๆที่เราต้องทำอ่ะจนสุดท้ายจบมาเป็นรถคันนี้เรียกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างที่อยากได้ สำหรับฟิล์มลามิน่าที่ผมเลือกนะครับก็เป็นลามิน่า Digital Ceramatrix ตัว L15 นะครับความเข้ม 60% นะครับที่เลือกตัวนี้ก็เพราะว่า1เลยเราชอบความเป็นส่วนตัวเรื่องของความดำของฟิล์มนะครับถ้าเป็นฟิล์มรุ่นทั่วไปเนี่ยมันจะค่อนข้างใสพอสมควรเลย 60% สำหรับแดดในเมืองไทยแต่สำหรับตัว Ceramatrix เนี่ยค่อนข้างดำเลยมองไม่เห็นภายในเลยครับสาเหตุที่ผมชอบก็เพราะว่า1เลยเรามีของมีค่าเก็บไว้ในรถเยอะด้วยไลฟ์สไตล์ของผมเองผมเป็นคนชอบออกกำลังกายครับก็จะมีรองเท้าวิ่งรองเท้ากีฬาหรือบางทีก็จะมีจักรยานอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เป็นของที่ไม่ได้อยากให้คนภายนอกเห็นมากผมก็เลยเลือกเป็นฟิล์มตัวนี้ครับตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราด้วยส่วนทัศนวิสัยตอนขับขี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 นเนาะลองดูบรรยากาศภายในรถเมื่อกี้เราให้เดินดูรอบรถไปแล้วว่ามันเข้มมากพอเข้ามาอยู่ในรถเนี่ยเนาะข้างในนี่เคลียร์มากเลยทัศนวิสัยดีมองสบายตาแทบไม่ต้องใส่แว่นกันแดดขับรถเลยครับ ทัศนวิสัยในตอนกลางคืนผมว่าเคลียร์ชัดมากๆนะครับจากประสบการณ์ที่ใช้ฟิล์มมาหลายๆยี่ห้อเนาะแม้กระทั่งไฟของรถคันข้างหน้านะครับก็เห็นเป็นดวง spot กลมๆเลยครับตอบโจทย์มากๆครับสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนอย่างผมขับรถกลางวันอยากได้ความเป็นส่วนตัวกันร้อนได้ดีนะครับกลางคืนนี่ไม่ต้องกลัวนะครับมองเห็นชัดทุกทัศนวิสัยขับกลางคืนปลอดภัยขับกลางวันสบายใจแบบนี้ happy สุดๆครับ อีกเรื่องนึงที่สำคัญเลยเนี่ยอยากให้ดูเนี่ยครับ GPS ผมเป็นคนที่ติดการใช้ GPS หรือ Google Map มากๆเลยเนี่ยขับรถก็ใช้ประจำก็ไม่มี delay ไม่มีกระตุกเลยต่อให้เป็นทางที่ไม่คุ้นเคยก็ขับรถสบายครับเรื่องฟิล์มเนี่ยมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยมากๆเลยก็อยากจะให้ใส่ใจกันนะครับ สำหรับคนที่จะซื้อรถใหม่อะเนาะเราพิถีพิถันในการเลือกรถแล้วเนี่ยฟิล์มเองเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะอยู่คู่กับรถคันสวยของคุณเนี่ยไปอีกนานเลยผมแนะนำเลือกลามิน่าไปเลยครับผมว่าตอบโจทย์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาคุณภาพคุ้มที่สุดแล้ว